ก่อนรับชมคลิป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเพื่อคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีครับน้องเชอรีน วันนี้น้องเชอรีนจะมาทำอะไรครับ
ไหว้พระ
วันนี้น้องเชอรีนจะมาทำอะไรครับ
ไหว้คุณแม่
อ๋อ วันนี้คือวันอะไรครับ
วันแม่
โอเค แล้วเชอรีนจะเอาอะไรไปไหว้คุณแม่ครับ
ตะโมตะชะ
แล้วเชอรีนมีของไหว้คุณแม่หรือยัง
นี่ค่ะ
โอเค นี่เชอรีนเตรียมมาให้คุณแม่แล้ว นี่ก็คือพวงมาลัยไหว้คุณแม่ วันนี้คือวันแม่ใช่ไหม
วันแม่ค่ะ
อ่าวันนี้คือวันแม่ตรงกับวันที่ 12 สิงหาปี 2568 ใช่ไหมเชอรีนอายุครบกี่ขวบครับ
สามขวบ
โอเคป่ะ เดี๋ยวเชอรีนรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวป๊าไปดูก่อนนะว่า คุณแม่หรือมาเมียอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์นะครับโอเคไหมอ่ะเชอรีนลบถอยมาก่อนโอเคเชอริน ตอนนี้ป๊าป๊าเห็นมามีแล้วมามีนั่งรออยู่ตรงโซฟาเชอรินไปเงียบๆนะ เดี๋ยวถ้าป๊าป๊าบอกเดินมาเชอรินเดินมานะเชอรินถือไว้ก่อนนะโอเคไหมครับ นี่เชอรินมามีนั่งอยู่เงียบๆตรงนั้นเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชอรินมีอะไรไหมคุณแม่ครับ โอ้โห
คืออะไรอะคะ
คืออะไรคะ
คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรครับ
คืออะไรคะ
พวงมาลัยให้คุณแม่
ให้คุณแม่
โอเค
อ่าแล้วไหว้แม่เอาไหว้แม่ยัง
ไปไหนไม่ได้
ไหว้แม่หรือยังเอาไหว้
อ่า
ว่า
แม่สวยๆไหว้แบบนี้สวยๆค่ะ
เชลินมีอะไรจะมามอบให้คุณแม่คะวันนี้
อะไรให้มามีคะไหนขอดูหน่อยสิ
โอ้เชลินมีอะไรให้คุณแม่คะวันนี้
ชาชู
สาธุก็คือเป็นพวงมาลัยดอกมะลิใช่ไหมคะเชลินให้ให้นั่งในโอกาสอะไรคะ
ให้พ่อโอกาสมามี
โอกาสมามีก็คือโอีกาสวันแม่
โอกาสมาม
โอ้โห
มาหอมแก้มกันหน่อย
อ่า แสดงความรักให้กับคุณแม่หน่อยครับ
ขอให้หนูเป็นเด็กดี
หนัก
น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
โอเค โอ้รักหมามีไหมครับ
นะคะ
หมามีก็รักเชลินนะ
รักมากไหมครับ
มามีมามีหนูคงว่า
อาจ โอ้ย
ขยับมา
โอ้ไหว้หมามีโอ้โห
เฮ้ย
โอ้รักกัน
อ่ะมามีหอมมามีหอม
อือหือโอเค
ไปเด็กดีครับ
มามีมามี
วันนี้ก็เป็นวันแม่ครั้งที่สองของน้องเชอรินใช่ไหมครับ ตรงกับวันที่สิบสองสิงหาสองห้าหกแปดเชอรินรักคุณแม่มากไหมครับ
รักค่ะ
รักครับ โอเค
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามแรงใจช่างหนูด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค เชอรินรักคุณแม่ไหมรักคุณพ่อไหมครับ
รัก
รักคุณพ่อไหมครับ
รัก
อ่ะ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเพื่อคลิปต่อไปนะคะ